สวัสดีครับ กลับมานะครับกับ P TEST CAR ครับ วันนี้ขออนุญาต ใส่หน้ากากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลับมาอีกแล้วครับ ช่วงโควิดเนาะก็ยังไงทุกคนฝาก save ตัวเองกันนิดนึงครับสำหรับการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูรถคันแรกกันเลยครับคันนี้ Toyota นะครับ Vios นะครับตัว 1.5J นะครับ ปี 2013 นะครับจด 14 ครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมๆโรงงานที่เรียกว่ารถ standard เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ภายนอกนะครับไล่มาด้านหน้านะครับ ความโฉบเฉี่ยวของตัว Vios ตัวนี้ก็คือพอมันปีใหม่ ๆ แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามครับ มันจะมีความดุดันสปอร์ตค่อนข้างมากเลยนะ คือเดี๋ยวนี้มันจะไม่ใช่เป็นกระจังหน้าแยกแล้ว จะเป็นแบบว่าชิ้นเดียวนะจากโลโก้เชื่อมมานะที่ไฟเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้สวยงามแล้วก็ตัวนี้จะมีสปอตไลท์แล้วนะครับ ถือว่ายังสวยงามครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวท็อปที่สุด ถ้า J ก็เรียกว่าตัวพื้นฐานดีกว่านะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะไม่ที่กระจกมองข้างนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวข้างนะครับ อยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้จะมีกันสาดแล้วนะครับบรรยากาศของตัวโตโยต้าเองนะครับ ของเดิมโรงงานไล่มานะครับ ก็คือเรียกว่าสีดำเดิมโรงงานที่ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ สภาพถือว่าดีเลย น่าจะมีการเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ถือว่าใสๆเลยครับคันนี้ ดูในส่วนของล้อนิดนึงนะครับ ล้อนะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ จะเป็นเฉพาะดิสคู่หน้านะครับ ยางนะครับยังเป็นปีใหม่นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ประมาณก็กลางๆปี ถือว่ายังปีใหม่อยู่ครับ ใช้กันได้อีกยาวเลย คือซื้อรถลักษณะแบบนี้ไปนี่ใช้เลยยาวๆนะ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นตัวแดงขาวแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะเขามีการติดกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณผู้หญิงจอดรถสะดวกสบายแน่นอนไม่ต้องเป็นกังวลเลย เป้ขออนุญาตสรุปดีกว่าว่าสีคันนี้นะ เป้ให้สักประมาณ 80% ได้เลย เพราะว่ามีการเก็บเรียบร้อยแล้วนะ สวยงามเลย ก็คือซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่การันตีแล้วว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ต่อครับ โอ้โห ห้องเครื่องถือว่าใสกริบมากนะครับผม เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นะครับ ก็เรียกว่าเป็น VVTi ตัวที่ประหยัดใช้งานง่ายนะครับ เติม E20 ได้ เติมโซฮอลได้สบายๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่ต้องกังวลเลยเรื่องอัตราการบริโภคมัน เพราะว่า Vios นะ ถือว่าเป็นรถ segment ในเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ที่ประหยัดและคงทนมาก อะไหล่ service น่าจะง่ายมากนะครับ ถือว่าห้องเครื่องตัวนี้ยังสวยงามมากนะครับ ขออนุญาตดูพวกคัสซีนิดนึงนะ แห้งมากน็อตไม่ขยับเลยครับ ทุกอย่างไม่ขยับเลยที่เดิมหมดเลยอะถือว่าดีครับน็อตทุกตัวนะที่เดิมหมดเลยครับ ฝาเดิมไม่มีทำสีครับ แสดงว่าไม่มีการชนแน่นอนครับ ถือว่า work เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป้ขออนุญาตให้เลยครับ 80% เลยครับสำหรับสภาพนะ รวมๆนะ ถือว่าสวยงามมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงในเรื่องของอัตราการขับขี่เนี่ย เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ สำหรับภายในนะครับบอกได้คำเดียวว่าเข้ามานะจะเป็นอมโทนสีดำเป็นหลักเลยนะครับก็เรียกว่าคอนโซลนะครับไม่ว่าจะแผงข้างประตูทุกอย่างจะเป็นดำนะครับทั้งหมดนะครับไล่มาทั้งคอนโซลทั้งหมดเลยโดยที่จะมีขอบตัดเป็นสีเงินบ้างเล็กน้อยกับตัวโครเมียมเล็กน้อยนะครับแล้วก็หลักๆที่สะดุดคันนี้ก็คือเป็นวิทยุ Android นะครับ2ดินที่โอ้โหใช้งานง่ายมากครับสะดวกสบายเลยสุดๆเลยครับทุกอย่างดีหมดเลยใช้งานง่ายมีกล้องมองหลังนะครับมี map แผนที่ดูนะครับมีบลูทูธฟังเพลงดูหนังคือแบบจอเดียวจบเลยถือว่ามันรับไปกับรถนะเป้ว่าสวยงามเลยนะคืออันนี้เป้ส่วนตัวคือไม่ได้สายโตโยต้ามากเป้ไม่มั่นใจว่าเป็นของเดิมติดรถหรือว่าเขาติดเพิ่มนะในมุมมองนะวันนี้ถ้าสำหรับรถคันนี้แล้วมีตัวนี้ด้วยอ่ะเป้ว่า work มากเลยทุกวันนี้เป้เป็นคนติดกล้องมองหลังไปแล้วเพราะว่าเราจอดได้ชิดหน่อยไงคือเราไม่ต้องกะระยะนะครับแล้วก็เสี่ยงถึงความอุบัติเหตุนะครับที่เราต้องไปนั่งซ่อมสีหรืออะไรพวกนี้ที่บางทีเราอาจจะเฉี่ยวชนอันนี้กล้องเนี่ยมันเห็นเลยมันจบง่ายกว่านะครับในส่วนของไมล์หน้าปัดนะคงสไตล์ Vios ครับเป็น3หลุมนะที่เป็นวัดรอบเป็นไมล์ความเร็วแล้วก็เกจน้ำมันนะครับโดยที่คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ120,000สำหรับเป้รถปี 2013 120,000ไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะถือว่ารถใช้งานปกติและรถคันนี้เองเนี่ยเขาจะเช็คศูนย์ตลอดนะครับก็เรียกว่าไม่ต้องเป็นกังวลเลยสำหรับรถคันนี้ถามว่าคันนี้ที่มีสะดุดนิดนึงก็คือบอกแต่แรกแล้วครับมันเป็น 1.5J ใช่ไหมสิ่งที่เห็นง่ายๆเนี่ยตัวกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้ว4บานนะครับแต่ว่าตัวกระจกปรับมองข้างเองเนี่ยมันจะเป็น manual นะครับไม่เคยเห็นนะตัว 1.5J และเขาก็ไป up option เป็นตัวกระจกไฟฟ้าก็ทำได้นะครับแต่ถามเป้ว่าจริงๆคนเราอ่ะค่อนข้างปรับน้อยมากนะก็เลยคิดว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะครับในส่วนนี้ที่ว่าจะต้องไปปรับเปลี่ยนนะคือเป็น manual เนี่ยก็ดีคือ1เลยไม่มี mechanic ก็คือไม่ต้องซ่อมแซมนะครับไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาก็คือเสียหายน้อยถามว่ากับราคาเท่านี้ 300,000 กว่าบาทไม่ว่าโอ้โหน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเองเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบาะดำสลับกับแดงนะครับโดยที่มีคลิปสีแดงนะครับเป็นตัวสลับก็เป้เชื่อว่าให้ความสปอร์ตในระดับหนึ่งเลยนะครับเบาะหน้าและเบาะหลังเนี่ยเขาทำมาเป็นในเซตเดียวกันเลยก็ถือว่าสวยงามนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยการแต่งเพิ่มนะครับในการหุ้มใหม่นะครับหรืออาจจะเป็นเบาะเดิมเนี่ยอันนี้ข้อนี้เป้ไม่รู้จริงๆนะครับก็ถ้ามีพี่ๆท่านใดที่ทราบนะครับว่าตัวเบาะนี้เป็นเบาะเดิมติดรถรุ่นนี้ไหมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ส่วนตัวเป้มองน่าจะเป็นเบาะที่ถูกการหุ้มใหม่มาแล้วนะครับแต่เป็นเบาะที่หุ้มใหม่มาทั้งเซ็ตทั้งหน้าและหลังนะครับซึ่งผิวสัมผัสยังดีมากนะครับค่อนข้างใหม่นะครับใหม่มากๆก็ถือว่าสวยงามและคือเป็นเบาะหนังแล้วเนี่ยก็ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับตัวชุดแอร์ส่วนกลางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวหมุน manual ทั้งหมดนะครับปรับความเย็นปรับลมปรับส่วนต่างๆเนี่ยก็คือ manual ทั้งหมดนะครับเรียกว่าอันนี้เป็นตัวสตาร์ทของ Vios ละกันนะแต่ตัวจุดบุหรี่ก็มีตัวไล่ฝ้ามีนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ร่องนะคงสไตล์โตโยต้าเลยนะครับในส่วนนี้พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดาเลยแต่มี airbag นะไม่ใช่ multifunction จะไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นที่สามารถ control ตรงนี้ได้นะการปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับโดยรวมภายในนี่เป้ให้สัก 80% แล้วกันถือว่าสะอาดมากนะครับในเรื่องกล้องหน้ารถกล้องอะไรหมดแล้วสำหรับรถเพื่อนำไปใช้งานชีวิตประจำวันนะง่ายๆวิ่งในเมืองประหยัด maintenance ไม่แพงคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับ เป้ขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Toyota นะครับ Vios 1.5J ปี 13.14 นะครับสีดำนะครับคันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง 339,000 บาทครับกับรถราคาขนาดนี้นะกับไมล์เพียงเท่านี้เองนะโอ้โหเรียกว่าน่าสนใจจริงๆครับตรงนี้นะไปบอกก่อนเลยถ้าใครดูคลิปนี้นะสนใจนะคันนี้เป้สามารถคุยได้ครับสิทธิพิเศษดีกว่านะให้กับลูกค้าของเป้เองนะครับก็คือว่าจะให้เขาแถมแพ็กเกจนี่เลยครับคือตัวช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับสำหรับใครซื้อรถคันนี้ไปก็เรียกว่ารถไปเสียที่ไหนจอดที่ไหนหรืออะไรก็ตามนะ ที่ไม่สามารถขับได้อะครับสามารถโทรบริการฉุกเฉินได้เลยครับมี call center ตลอด 24 ชั่วโมงนะอันนี้แถมให้เลยนะครับก็แค่เพียงบอกว่ามาจากเป้เท่านั้นเองแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับส่วนนี้เองก็คือเป็นสิ่งพิเศษที่อยากให้ลูกค้าทุกคนได้รับนะครับยังไงก็ตามฝากกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel PS Car ด้วยนะครับทางเราตอนนี้มีรับซื้อรถรับรีวิวขายรถยนต์นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับคือใครสนใจนะครับโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ 0865645521 ครับ ยังไงฝากด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ